นะเมื่อวานนั่ง เช็คดูยอดที่โยมได้ บริจาคทุนการศึกษาแก่เด็กๆมานะได้121 ทุนแล้วนะ ขาดอยู่63 ทุนคาดว่าก่อนที่ถึงวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ก็น่าจะครบ นี่รวมทั้งโยมที่บริจาคมา10 บาท20 บาท50 บาท100อะไรนี่ด้วยนะ ก็ได้รวบรวมชื่อไว้ทั้งหมดแล้วนะเดี๋ยวจะให้เอาวิ่ง ใต้หน้าจอเนี่ยนะเวลาไลฟ์สดนะตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยนะ บางท่านก็บริจาคมา15 ทุนก็มี10 ทุนก็มีนะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะ ส่วนเรื่องที่จะต้องจัดสิ่งของไป มอบให้แก่ ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงผู้ยากไร้60 ชุดที่ได้แจ้งไว้ก็เดี๋ยวจะเริ่มจัด ไม่รู้จะได้ ครบอะไรแค่ไหนนะ ทางเจ้าภาพ ที่แจ้งเอาไว้ว่า นะจะไปจากผ้าห่มกับผ้าเช็ดตัวก็เข้าโรงพยาบาล นะก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะนะคงต้องไปซื้อเอาเองนะเพื่อที่จะ มาจัดชุดให้มันครบแค่นั้นเอง จริงๆแล้วเรื่องสังคมสงเคราะห์อะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ ทำเป็นปกติอยู่แล้วนะที่วัด แต่สิ่งที่อยากจะเน้นมากกว่านั้นก็คือเรื่องของการ ฝึกเจริญภาวนา นะอยากจะให้โยมได้ ทั้งพระทั้งโยมนั่นแหละนะได้ฝึก นะ พยายามทำความเข้าใจที่ยิ่งพูด กรอกหูอยู่ทุกวันเนี่ยนะแต่ว่าเพียงแต่ว่า ถ้าเรา ยังไม่มีสภาวะอะไรเกิดขึ้นเลยมันก็ยังไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละมันไม่ใช่แค่เรื่องของการอ่านหนังสือธรรมะหรือฟังธรรมะเฉยๆนะเป็นเรื่องของการลงมือฝึกปฏิบัติจริงๆนะ มันถึงจะได้ประโยชน์จริงๆขึ้นมานะแล้วมันก็จะเป็นเครื่องมือในการ ศึกนะ เป็นอย่างนั้น ทำไมถึงอยู่กันไม่ได้พระเนี่ยนะ ทั้งที่ก็ ไม่ได้มีภาระรับผิดชอบอะไรมากมายนักนะ ญาติโยมก็อุปถัมภ์บำรุงดูแลอย่างดี นะแต่อยู่กันไม่ได้คือไม่มีเครื่องมือกันศึกแค่นั้นเอง อะไรคือเครื่องมือกันศึก ก็สมาธิเนี่ยนะ ถ้าจิตเป็นสมาธิมันก็ไม่อยากศึกแล้วทีนี้ เพราะอะไรมันมีความสุขเกิดขึ้นจากการที่จิตมีสมาธิ แม้ทั้งญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเวลาที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งวัน พอได้มานั่งสมาธิจิตสงบขึ้นมามั่งก็จะรู้สึกได้เองว่า มันผ่อนคลาย นะมันหายเหนื่อย มันได้พักผ่อนไปในตัว นะทีนี้ถ้าเราไม่มีตัวสมถะในการรักษาใจเอาไว้ซะบ้างเลยนะ เราก็จะวิ่งไปตามกระแสโลกหลงไปตามกระแสโลก เหน็ดเหนื่อยวิ่งไขว่คว้าอยู่นั่นแหละนะไม่จบไม่สิ้น นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องไป ฝึกฝนตัวเอง นะไม่มีใครช่วยใครได้ นะ ถามว่า ในเมื่ออยู่ไม่ได้สึก นะสึกไปทำอะไรก็ไปทำเหมือนเดิมนั่นแหละนะไปเมาอยู่เหมือนเดิมไปเที่ยว ไปกินอยู่เหมือนเดิมไปกระเสือกกระสนอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ หาสาระอะไรไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่า รู้สึกว่าอยู่ในชีวิตของนักบวชที่มันลำบากนะ จะไม่ลำบากทางกายก็ไม่เท่าไหร่แต่มันลำบากใจอย่างเงี้ยนะ นี่เขาอ้างสารพัดนะบางคน กลัวว่าจะบวชนานๆแล้วจะบาปกว่าเดิมอย่างเงี้ยนะ บางคนก็จะอ้างอย่างนั้น อย่างก็สึกไปมันจะไม่บาปหนักกว่าเดิมนะ ยิ่งสึกนี่ยิ่งมีโอกาสทำบาปหนักกว่าเดิมด้วยอีก นะสึกไปเพื่อจะดูแลพ่อแม่นะยังไม่เคยเห็นใคร ดูแลพ่อแม่จริงๆสักทีนะ ดูแลเมียซะส่วนมากนะ ดูแลลูกซะส่วนมากส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น นะบวชอยู่ก็ไม่รู้จะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ประโยชน์อยู่ตรงหน้านะแต่ว่าไม่หาเอาเองนะ ประโยชน์หรือตัวสาระเนี่ย นะมันเกิดขึ้นจากการ ฝึกตัวเองทั้งนั้นแหละศีลสมาธิปัญญาภายในนะ ทีนี้เรามองประโยชน์ในเรื่องของอะไรอ่ะประโยชน์ในเรื่องของโภคสมบัตินั่นนะ ต้องมีกิจนิมนต์เยอะๆนะ มีตังค์เยอะๆนะ คิดว่ามีเยอะแล้วจะมีความสุขนะ เห็นทุรนทุรายกระเสือกกระสนหาอยู่ไม่จบไม่สิ้น ชีวิตฆราวาสก็เป็นอย่างนั้นมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ อันนี้เป็นเรื่องของโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้ไม่ว่าพระจะหรือโยมก็อยู่กับโลกนี่แหละนะ ถ้าเรายังแสวงหาสิ่งภายนอกอยู่ไม่จบไม่สิ้นเนี่ยก็ ไม่แตกต่างกันนะไม่ว่าจะพระจะโยม แต่ที่มันต่างก็คือเรื่องของสภาพจิตภายในของเรานี่ มันมีอะไรพัฒนาขึ้นบ้างไหมนะลองไปสังเกตดูตัวเอง เข้าใจชีวิตมากขึ้นบ้างไหมมันปล่อยวางอะไรได้บ้างไหมอะไรเงี้ยนะ ลองไปดูตัวเอง เวลามีอารมณ์โดยเฉพาะไอ้ความเหงาความเบื่อ นะที่มันชอบโผล่ขึ้นมารบกวนโดยเฉพาะชีวิตพระเนี่ยชอบเจออย่างนั้นนะ นะเราติดอยู่กับเรื่องของกามสุขมายาวนาน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจนี่ แต่พอมาบวชนี่มันไม่ค่อยได้รับสักเท่าไหร่ มันเลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันอยู่ลำบากอยู่แล้วมันอ้างว้างว้าเหวมันเงียบเหงามันอึดอัดอะไรเงี้ยนะ วันๆก็ทำกิจกรรมซ้ำๆซากๆไม่น่าสนุก เหมือนชีวิตฆราวาสนี่นะ ที่จริงแล้วมันอยู่ที่ตัวเรานะ ว่าเราอยากจะฝึกฝนอะไรตัวเอง นะ จำได้ว่าบวชใหม่ๆ ก็ไปหาเรียนนะ แสวงหาที่เรียนพระปริยัตินะบาลีอภิธรรม นะตรงไหนที่เขามีชื่อเสียงในเรื่องของการเผยแผ่ศาสนาก็วิ่งไป ขออบรมขอฝึกกับเขา ไปพัฒนาตัวเองมันก็เลยไม่ได้รู้สึกเบื่อหน่าย หรือไม่บางคนชอบภาวนาก็ไปสำนักโน้นสำนักนี้นะ เห็นเขาธุดงค์กันเอาไปลองดูบ้างธุดงค์เป็นยังไงอย่างเงี้ยนะ พอเรียนจบแล้วเข้าที่เข้าทางเริ่มมาทำงานเผยแผ่ มีความรู้พอที่จะมาเผยแผ่ทำได้ก็ฝึกอย่างอื่นไปด้วย อะไรที่ไม่เคยทำก็ทำเป็นตอนเป็นพระนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นทำหนังสืองาน คอมพิวเตอร์เชื่อมเหล็กอะไรก่อสร้างอะไรสารพัดนะไอ้ที่ไม่เคยรู้เรื่องเลยก็มาเป็นเอาตอนเป็นพระ นะก็ได้มาฝึกเอาตอนเป็นพระนี่แหละ นะทีนี้พอมันอยู่กับงานแล้วมันก็เลิก อยากสึกไปเองนะ แล้วมันก็อยู่ได้ นะทำไปก็สนุกกับงานไป พอได้มาภาวนาจริงจังเนี่ย ก็สนุกกับการเจริญภาวนาทีนี้ มันได้ศึกษาค้นคว้ามีธรรมวิจัยเกิดขึ้น มันได้วิจัยธรรมนะมันได้เฝ้าสังเกตดูใจตัวเอง นะเวลามีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย กำราบมันอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะมีสติอยู่ไหมรู้ทันมันไหมหรือจมไปกับมันอย่างเงี้ยนะ จะรู้สึกว่าจมไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์นะลุกขึ้นมากวาดวัด ทำโน่นทำนี่เดี๋ยวมันก็หายไปเอง มีสติรู้อยู่กับแขนกับขากับมือกับไม้กับมือ ที่กำลังทำงานอยู่เนี่ยนะ ดีกว่าไปนั่งหลับอยู่เฉยๆหรือปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านปรุงแต่ง คิดถึงคนโน้นคิดถึงคนนี้ห่วงคนโน้นห่วงคนนี้อยู่ไม่จบ เราลองมาสังเกตดูตัวเองดิ นะเมื่อก่อนนี้เคยอยากสึกเนี่ย พอไปดูเพื่อนรุ่นเดียวกันนะ ที่เคยเที่ยวเคยเมามาด้วยกันมีครอบครัวแล้วมีลูกมีเมีย เห็นแต่ละคนหน้าดำคล้ำเครียด นะ นี่แค่จะรับผิดชอบแค่ในครอบครัวตัวเองก็แย่แล้วนะ เราอยู่เป็นพระนี่ มันเงียบมันเหงามันอยากจะได้เมียกับเขานะแต่พอเห็นเขาได้ มีได้เป็นแล้วก็เห็นมีความสุขอะไรหนาเลิกอยากสึกไป ทำไมทำมาเป็นพระทำประโยชน์ได้กว้างขวางมากกว่าฆราวาสเยอะแยะ นะตอนนี้เราอาจจะยังไม่มีโอกาสที่จะทำอย่างนั้นยังไม่มีบุญบารมีที่จะทำอย่างนั้น ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยการอยู่ในวัดนี่ก็ยังเป็นกุศลมากกว่าที่ อยู่ในชีวิตฆราวาสด้วยซ้ำไป ดูดิฆราวาสทำอะไรกันเนี่ย อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยากรวย ทำเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอนะงกอยู่นั่นแหละ นะ ถามว่าสุขกว่าเดิมไหมก็ไม่เห็นสุขกว่าเดิมมันสักเท่าไหร่นะเหมือนเดิมนั่นแหละ ไอ้ที่ไม่เคยมีอยากมีพอมีแล้วก็ทุกข์เท่าเดิมนั่นแหละแล้ว ทำไมทำมาทุกข์หนักกว่าเดิมอีกบางคนนะ ต้องไปดาวน์รถมาต้องไปผ่อนบ้านต้องอะไรสารพัด นะพอมีแฟนก็ทุกข์เพราะแฟนอีกมีลูกก็ทุกข์เพราะลูกอีก มันสุขกว่ากันตรงไหนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ความที่บางที ใจเรามันไหลไปตามกระแสโลกเนี่ยมันไม่เข้าใจ มันคิดว่า นะ การมีดำรงอยู่ในชีวิตนักบวชเนี่ย นะเป็นเรื่องที่ยากลำบาก กลัวจะเป็นบาปเป็นเวรเป็นหนี้ชาวบ้านเขาก็ทำตัวเองสิ ก็ฝึกตัวเองให้เป็นเนื้อนาบุญขึ้นมาแค่นั้นเอง อะไรที่มันผิดก็แก้ไขไปแค่นั้นเองมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก นะ perfectionist ไม่มีอยู่ในโลกนี้นะ ผิดก็แก้ไขไปนะเป็นพระก็ทำผิดได้มันจะแปลกตรงไหน นะเป็นพระเป็นโยมก็พอกันนั่นแหละตราบใดที่เรายังมีกิเลสหนาปัญญาแคบเหมือนกันเนี่ยนะ คิดดีมั่งคิดชั่วบ้างทำถูกบ้างทำผิดบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติ นี่พอเราได้ฝึกสละละวางปล่อยวางอารมณ์ทั้งหลาย รู้จักสละออกนะ แล้วมันจะค่อย เบาสบายมากขึ้นเองมีโอกาสที่จะทำบุญทำความดีอะไรมากขึ้นเองนะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นะสมัยก่อนบวชใหม่ๆอยากจะทำบุญไม่มีปัญญาทำ ไม่รู้จะไปเอาตังค์ไหนมาทำไม่รู้จะไปชวนใครเขาทำได้ พูดอะไรไปใครเขาก็ไม่ฟังเห็นเป็นพระหนุ่มเณรน้อยนะ แต่พออายุมากขึ้น นะโยมเห็นประโยชน์เขาก็มาทำเองก็แค่นั้นเอง เห็นว่าเราทำจริงจังเขาก็ช่วยเหลือเอง โยมเขาก็อยากได้บุญกับเราแค่นั้น นะใครไม่ทำกันเรื่องของเขา เราไม่ได้มีหน้าที่ไปบังคับใคร นะบอกแล้วจะทำก็ทำไม่ทำก็แล้วไปก็แค่นั้นนะ แค่เป็นสะพานบุญให้กับญาติโยมทั้งหลายแค่นั้นเอง นะถ้าเราบริสุทธิ์ใจพอนะ ไม่ใช่กอบโกยเพื่อประโยชน์ของตัวเองอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นไปเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ตนก็คือก็ได้เป็นสะพานบุญให้กับคนอื่น นะอย่างหรือแม้กระทั่ง เรามีเราก็สละออกไปนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายที่โยมถวายมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นของโยมทั้งนั้นแหละไม่ได้เป็นของเราสักหน่อย นั่งอยู่เฉยโยมเอามาถวายอย่างเงี้ยนะบางทีสวดมนต์อยู่ไม่ถึง15นาทีโยมมาถวาย100 200ถามว่าทำอะไรถึงจะได้เงินอย่างนี้ ทำงานทั้งวันได้300กว่าบาทอย่างเงี้ยนะ เหน็ดเหนื่อยแทบตาย นะ อย่างมากก็400 500แล้วแต่ นะอยู่ในตำแหน่งไหนฐานะไหนนะ เห็นพระทำอะไรนั่งอยู่เฉยโยมเอาข้าวมาใส่บาตรให้กินแล้วจะเอาอะไรหนา ถ้ายังเห็นว่าโอ้นี่เขาเอื้อประโยชน์ให้กับเราเนี่ยนะให้เรามีเวลาที่จะประพฤติปฏิบัติอย่างเต็มที่ มีเวลาที่จะทำบุญให้กับตัวเองอย่างเต็มที่นะบางคนนั่งสมาธิไม่ได้ก็ทำงานวัดไป นะจะกวาดวัดจะรดน้ำต้นไม้อะไรก็ทำไป ทำไปแล้วก็มีสติฝึกรู้ฝึกดูตัวเองไปอย่างเงี้ยนะให้มันต่อเนื่องเนืองๆไปอย่างเงี้ยนะ อย่างน้อยมันก็เป็นกุศลนะทุกกิริยาอาการที่เรากระทำนะ อย่างน้อยก็ยังมีรั้ววัดเป็นขอบเขตคอยป้องกัน ไม่ให้เราไปทำผิดคิดชั่วอะไรมากไปกว่านั้น เราลอง พิจารณาดูนะ เพราะว่าเห็นมาเยอะแล้วนะบางคนไปแล้วก็ไปไม่รอดนะ ศึกขาลาเพศแล้วก็ไปไม่รอดนะบางคนก็มีต้นทุนชีวิตสูงกันแล้วไปมีธุรกิจครอบครัวที่รอให้ไปสานต่อ นะพ่อแม่มีฐานะอยู่แล้วนะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ว่ากันเรามีความรู้ความสามารถที่จะไปช่วย บริหารบ้านเมืองช่วยเหลือสังคมไม่ได้กว้างขวางมากกว่าการเป็นพระก็ทำไป นะแต่ถ้าเกิดว่าไปแล้วก็ไปไม่รอดไปกับ ไปล็อกก๊อกแก๊กอยู่เหมือนเดิมไม่เมาอยู่เหมือนเดิมไปเที่ยวไปเล่นอยู่เหมือนเดิมไปเป็นภาระของพ่อแม่อยู่เหมือนเดิมจะสึกไปทำไม ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็จะประเภท บวชเมื่ออายุมากแล้วอย่างเงี้ยนะ มาบวชเมื่อแก่เป็นหลวงปู่หลวงตาเอ๊ะเรานี่มาบวชแล้วเป็นภาระของ ญาติโยมเขา นะช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ค่อยจะได้ ช่วยเหลือวัดก็ไม่ค่อยจะได้ก็ทำเท่าที่ตัวเองทำได้ อย่างน้อยก็ฝึกจิตตัวเองไป นะเฝ้าสังเกตใจตัวเองไป นะอะไรทำได้ก็ทำอะไรทำไม่ไหวก็บอกกันแค่นั้น นะเจ็บไข้ได้ป่วยก็บอกกันแค่นั้น วิถีชีวิตของพระก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้าสึกไปก็ตายเหมือนกันนี่แหละนะสึกไปก็เป็นภาระของลูกหลานเหมือนเดิมนั่นแหละ นะอยู่วัดนะตายคาผ้าเหลืองนี่นะตายยังมีสติรู้ตัวนะมันจะป่วยถ้ามันจะตายนะ มีสติรู้ทันตัวเองตายก็ให้มันตาย ทิ้งความหวาดกลัวนะ ก็กลัวยังไงมันก็ป่วยก็ตายอยู่ดีนะ กลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายเราจะไปกลัวไปทำไม ฉะนั้นก็ดูเนี่ยสังเกตดูใจตัวเองเรื่อยๆอย่างเงี้ย เนืองๆไป นะอยู่ไป ทำหน้าที่ของตัวเองไป อย่าไปวิ่งหนีตัวเอง นะหลายคนก็วิ่งจังเลยนะไปเที่ยวสำนักโน้นสำนักนี้ไปจัง ไปกลับมาก็เหมือนเดิมนะ ไปเพราะอะไรเพราะขี้เกียจรับผิดชอบในวัดเนี่ยบางทีเป็นอย่างนั้น นะเที่ยวตะเวนไปที่โน่นที่นี่ นะ เพราะทำเท่าที่ความสามารถของตัวเองจะมีมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง เก่งเหมือนกับองค์โน้นองค์นี้นะ ไม่จำเป็นเลย นะยิ่งคนรู้จักมากก็ยิ่งมีภาระมากแค่นั้นแหละ ยิ่งดังมากก็ยิ่ง เป็นภาระนะไม่มีใครรู้จักยิ่งดีชีวิตพระเนี่ยนะ อยู่เงียบๆสบายๆนะฝึกฝนตัวเองไปนะแค่นั้นเอง นะมันมีเวลาที่จะ ฝึกตัวเองเพราะชาวบ้านเขาได้ให้โอกาสเราอยู่แล้วอย่างนี้นะก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันเต็มที่แค่นั้นแหละ นะต้องอะไรมากแล้วแค่มานั่งทำวัดสวดมนต์กัน ทุกวันนะมานั่งภาวนากันทุกวันอย่างนี้นะมันจะได้มากได้น้อยก็ยังดีกว่าชาวบ้านเขาตั้งเยอะแยะนะที่ แทบจะไม่มีเวลามาทำอะไรอย่างนี้นะ ต้องทำมาหากินต้องรับผิดชอบครอบครัว นะญาติโยมเขาไม่ได้หวังว่าเราจะต้องเป็นพระอรหันต์กันหมดทุกองค์ขนาดนั้นหรอก นะอย่างน้อยก็ ขัดเกลาตัวเองนะ บวชมาแล้วก็ยังโทสะรุนแรงอยู่เหมือนเดิมราคะรุนแรงอยู่เหมือนเดิม ทำอะไรให้ชาวบ้านเขาด่าอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะนั่นก็สมควรโดนด่านะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ พระทำผิดทำถูกชาวบ้านก็อภัยได้ นะเพราะอะไรเพราะว่ารู้กำพืชกันดีนะอยู่ด้วยกันมานาน แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นสิ ทำอะไรไม่เข้าท่ามา มีคลิปโผล่ขึ้นมาแล้วทีนี้ นะเดี๋ยวก็โผล่ใน YouTube ใน TikTok อะไร Facebook อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวนี้ก็โดนปลดฟ้าผ่าเลยเลินจับสึกทันทีอะไรเงี้ยนะเพราะอะไรเพราะสังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์ นะที่เราเห็นเป็นข่าวเห็นว่าสังคมมันเสื่อมสังคมพระมันเสื่อมที่จริงมันเสื่อมมาตั้งนานแล้วถ้าจะพูดกันจริงๆเนี่ยนะ มันไม่ใช่มาเสื่อมมาวันนี้หรอกเพียงแต่นั้นไม่เป็นข่าวแค่นั้นเองมันไม่มีคลิปแค่นั้นเอง เพราะถ้ามองอีกมุมนึงมีคลิปก็ดีเหมือนกันมันช่วยเบรก พระที่ไม่ได้ฝึกตัวเองแล้วก็ ติดนิสัยเห็นเขาคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเป็นผู้สำคัญบวชแล้วนี่ฉันต้องดีกว่าชาวบ้านฉันประเสริฐกว่าชาวบ้านเพราะฉันถือศีล227อยู่แต่227เลยบางทีศีล5ยังรักษาไว้ไม่ได้เลยเที่ยวโกหกหลอกลวงชาวบ้านเขา ไปทั่วอย่างนี้นะ จะไปได้เรื่องอะไรนะ ฝากไว้นะ สวดมนต์กัน